สวัสดีครับผม นี่ครับ ก็ไปหาอยู่หากินมากับพรานเจตพรานเจตที่เฮ็ดหยังมื้อนี่
ลวกผักครับลวกลวก
ลวกผัก โอ้ พรานเจตที่ลวกผัก นี่ครับ ลวกผักเมื่อกี้เก็บขางหัวขางสวนเนาะ
แม่น
โอ้ย อืม ผักสดๆขางหัวเฮา กระลวกผักว่าที่ ปิ้งปลาเนาะพรานเจต
แม่นครับ
นี่ ปิ้งปลากันครับ ไป ที่ว่าไปกุ้งม่วงมาแล้วครับนี่ ก็ได้ปลาไม่หีบนึงเนาะ
แม่น
ปลากระแยงปลาขาวก็ที่มาปิ้งกิน แซ่บๆเนาะตามเจ้าแซ่บๆ
ครับผม
ตามเจ้าแซ่บๆต้มผักลวกผักเฮา พรานเจนี่ก็หากินมันบ่ธรรมดาแม่นบ่พรานเจฮะ
แม่นอยู่บ่
ห่วย <laughs> แน่นอนหากินมันเลยครับนี่
<laughs> แม่นแม่น
เดี๋ยวลวกผัก ลวกผักจังหน่อยเนาะพี่น้องก็สิปิ้งปลาปิ้งปลาหอมๆกินกันตามแจ่วแซ่บ
ก็คือสิ
อีอันหอระสาอีหมอนเนาะ
ๆนี่ครับ
สะพอ
ผักที่ลวกเมื่อกี้เลยครับอุ้ยผักสดๆเนาะ
อ่าจังได๋อะลุงแก้วจังได๋อะ
เก็บอยู่ข้างหัวข้างสวนเฮามา ลวกผักเสร็จแล้วก็ที่นี่ก็สิปิ้งปลาเด้อครับ ปิ้งปลาปิ้งปลาขาวแซ่บๆพี่น้องเดี๋ยว
แก้ว
มาอยู่มากินน้ำกันครับผม
จังเบิดละ
นี่ครับแจ่วที่กินกับปิ้งปลาขาวเฮา
ไปอ้วน
ตำพริก แจ่วพริกสดเลยเนาะ
ไปเที่ยวเมือง
สุดยอดแล้วครับ ตำแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งเวลาส่ง
ไม่ต้องบ่ไปง่ายดอกหาเฮ็ดก่อน
ใส่ ปลาร้าเนาะแจ่วใส่ปลาร้าหน่อยๆแซ่บครับพี่น้อง นี่ครับ มีมีปิ้งปลานำแล้วก็จะมี หนึ่งหอยนำ หนึ่งหอยแมงภูแซ่บๆมานี่ จิ้มแจ่วกับผ่านเจดกับผักสดๆเฮาครับ มามาอยู่มากินน้ำกันเด้อครับผม กำลังเดือดอุ๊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  นี่ปิ้งปลาเอาขึ้นแล้วครับพี่น้อง หอมๆเลยครับปิ้งปลาสดๆ ก็ไปกลางม่องมากันก็ผ่านเจดนั่นแหละครับ กลางม่องมาก็มามาเฮ็ด มาอยู่มากินนี่แหละครับ หอมๆเลยผ่านเจดว่า โอ้ยนี่พี่น้องแจ่ว แจ่วปลาร้าห่อกับตำเรียบร้อยแล้วครับ สุดยอดเลยครับแจ่วปลาร้านัวๆ ครับผักลวกสดๆโอ้ แนวกินแซ่บๆเนาะ ปิ้งปลาหอมๆก็มาจิ้มแจ่วปลาร้านี่แหละครับพี่น้อง นี่ลวกผักกันนึ่งหอยเห่ากันเรียบร้อย เราได้กินกัน แซ่บเลยครับพี่น้อง นี่กับข้าวห่อก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พระเจ็ด อาหารการกินมื้อนี้สมบูรณ์ป่ะ
สมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์เลย นี่ ข้าวห่อนๆมา
นี่ครับปิ้งปลา
มากินนำกันพี่น้อง ได้นี่บ่เสร็จแล้วเนาะปิ้งปลาพันเจ็ด
แล้วแล้วแล้ว
โอ้ย ปิ้งปลาขาว
ขี่มึก ขี่ปลาทูครับ
นี่ครับแจ่วขี้ปลาทูเฮา
สุดยอด
สุดยอดเลยครับแดงอ่องต้องเลย ได้อยู่ได้กินนำกันแท้ๆมื้อนี้มาพี่น้อง ใส่ฟาร์ม
ครับ
ใส่ยกนิ้วแฟนครับแนวอาหารกินเฮาสุดยอดนะมื้อนี้
ครับผม
บ้ายนี่ครับ สมบูรณ์แบบเลยพี่น้อง มากินแซมกัน
ขนาดไปคลองยังได้ บักหอยอันนี้เนาะ
อืม
อยู่คลองนี่มีเด้
ติดหม่อง
อืมติดหม่องมา
เดี๋ยว เดี๋ยวให้พรานเจตจิ้มหอยคู่กับแจ่วแซ่บๆให้เบิ่งพี่น้องเอาจะข้ามกันอ่านี่พรานเจต จิ้มให้เบิ่ง
หอย หอยติดหม่อง
หอยติดหม่องไปกลางม่องก็ได้หอยครับ
หอยแมงภู่หอยแมงภู่
เดี๋ยวจะเอาคลิปไปไปกลางม่องให้เบิ่งโอ้ยพี่น้องเอ้ยสะออนอันอันแนวอันนั้นเนาะ งูนี่คักหลาย แต่ก็ ก็บ่ผิดหวังหรอกเรื่องหากินก็ก็ยังได้อยู่เก่านี่ เห็นบ่พี่น้อง เนาะนี่เอาก็มาปิ้งปิ้งกินกันจ้าๆเลยแซ่บๆปิ้งเรื่องขี้
ที่อยู่ได้กิน
พอได้อยู่ได้กินครับหากินมื้อนี้
โอ้ไข่ ปลาขาวหน่อยหรือไข่วะ
ไข่ไก่บ่
ปลากำลังไข่เลยพี่น้อง ผักสดสด ผักสดสดเลยครับ ครับผมคลิปนี้ก็ไอ้เฮ็ดกับข้าวกินกับพวกพรานเจตไอ้พรานฟาร์มเนาะเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็แนวแนวอยู่แนวกินก็มีส่ำนี้ละบ้านนอกเฮาหาอยู่หากินครับพอได้อยู่ได้กิน ผักสดๆก็ลวกแจ่วก็จะขอไอ้จบคลิปแค่นี้เนาะครับผม นี่พรานเจตว่าแซ่บถึงว่าซั่น สุดยอดครับ ครับผม สวัสดีครับ